เราอยู่ข้างนอกเลยนะเนี่ย
ระวังนะระวังนะ
นี่ทางนี้ทางนี้
เห็นแล้ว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  คุณไหกด mark อะบอกตำเนี่ยข้างหน้าแจ็ค
เดี๋ยวเรา
มันโดนหุ่นยนต์เกาะอยู่มันโดนหุ่นยนต์เกาะอยู่
ยิงแล้วเปิดแล้ว ขวาคนไหน
ระวังนะระวังนะ คุณไหถอยมาเติม้
โอ ยมันมี
โอ้ยแมงมุมไปหาย
เชี่ยไม่เห็นตัวแอบ
คานมาคานมาคานถอยมาแจ็ค
ผ่านมาผ่านมา
แจ็คเติมแจ็คเติม
เดี๋ยวผมยิงเอง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ลุกมา ลูกบอลลูกบอล
ลูกบอลลูกบอล มาอีกลูกหนึ่งถอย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 
โอ้ยลงหนึ่งลง
มาอีกลูกหนึ่ง
โอ้ยแม่ง
แมงมุมเพียบเลย แตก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  โอ้โหแมงมุมก็
เพื่อนมันยังวะ เจอตัวกวนเนี่ยล้มเป็นหลายสองตัว
มานี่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  อยู่ ระวังระวัง
เราต้องเข้าข้างในวะ
ขวามือ
นี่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  โอ้โหแม่งเลย
อุ้ย อุ้ยแม่งสวน
ข้างบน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  ปีนขึ้นไปได้ไงวะโอ้ แม่ง
ล้มหนึ่ง
ลุกแล้วเติมลุกแล้วเติม ยิงยิง ล่วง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 อีกหนึ่ง
ล่วงล่วงล่วง
ล่วงอีกหนึ่ง
โอ้เดี๋ยว
เติมก่อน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 
โอ้ยมาแล้วมา เดียว
ลงมา
ตัวเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคุณไห
ข้างหน้าผมข้างหน้าผมมันเป็นนิดเดียวมันเป็นนิด
คุณไหอย่าชุบอย่าชุบสู้ก่อน
แม่งไปนิดเลยหาเอ้ย
อ้าวแม่ง finish นี่
เหลืออีกตัวนึงน่ะกระเพกแล้วน่ะ
นี่
โอ้ยโอเค
สวย
ล่วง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 
คนว่ะ
ตรงไหนตรงไหน
วิ่งอยู่ข้างหน้าเลย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นป่ะเห็นป่ะ
นี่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 
เรียบร้อยหนึ่ง
ตายเลยเหี้ย
คนละนัดอะบอกเลยว่าจบอะ
น่าจะมีเพื่อนมันอยู่
นี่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 
เพื่อน
น่าจะมีเพื่อนมันอยู่
เห็นละเพื่อนมา
เพื่อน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 
โอเคโฟกัสไว้ก่อน
เกาะแตกเกาะแตกเกาะแตก
น่าจะชาร์จนะ
อุ้ย มันยิงกับ
โอ
โอ้ยมันยิงผมมามันยิงผมมา
้ โอเค
มันจะไปชุบเพื่อนมัน
เดี๋ยวดูไว้ล่อไว้ก่อน แบบว่าแม่งโดนเห็น
ไอ้เหี้ยโดนเห็นอีกไอ้ชิบหาย
อย่าโดนก่อน โอเคสวย
อืม
ทางขวา
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เรียบร้อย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 ตายตาย
หมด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 เติมเลยแล้วก็
finish เลย finish เลย
finish
finish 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 finish
ตายหมดตายหมด
รู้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  ยังไม่มายังไม่มา
เนี่ยมีคนเดินผ่านคุณไหนระวังระวัง มันอยู่หน้าประตูแหละ
มันอยู่ประตูพี่ไม่ได้อยู่ประตูผมละเสียงไปตรงนั้นนะ
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เกาะไม่แตกระวังระวัง
เขี่ยปาระเบิดผิด ระวังมันอ้อมนะระวังมันอ้อม
ดูอยู่ดูอยู่ อ้อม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  ลูกหนึ่ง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  ระวังฝั่งนู้นชาร์จระวังฝั่งนู้นชาร์จ
หลังเข้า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 
ถอยมาเทถอยมาเท
สวิปพีสวิปพี
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งเทหน่อยเทหน่อย
โอ้ยโอ้ยประตูปิดประตูปิดมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้ยโดนนี่ว่า
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
คุณไหนเปิดคุณไหนเปิด หมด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 ยิงโดนยิงโดนยิงโดน
มันอยู่ มันอยู่
อ๋อมีคนอีกเหรอ ยิงโดนยิงโดนยิงโดนคนล้มมาแล้ว
มันอยู่บนไหนคนอยู่ไหน
คนล้มมาแล้วคนล้มมาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ลงไปแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วลบ
มีอีกลำมีโดอีกลำมีโด
ยิงโดนก่อน
อีกลำ
ไม่มันต้องล่อสองทาง
อ๋อเออลงไปถ่ายได้เว้ย
ลงได้แต่เราไม่เห็นมันนะตอนเนี้ย เฮ้ย บอล
ตัวเจ็บคานอยู่ข้างล่าง
มันไปแล้วมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่งหนีไปแล้ว
นี่
วิ่งหนีแล้ว
ล่วงอีกคนด้วยอีกคนด้วย
ตายแล้ว
ลงเลยผมลงแล้ว
ข้างล่างอีกตัว แม่ลงมาแล้ว
ล่วงหมด
ไปนิดเลยผมดูให้ไปนิดเลย
ระวัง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 
สองตัว ผมดูให้ดูเลยไปนิดเลย
อืม
รู้ทีละคนน่ะใครรู้ก่อน
เอาเลย